ผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้าของบอสใหญ่เขาคือผีป่อชื่อพรายเพชรจำหน้าให้ดีนะนี่แหละตัวการเลยนะครับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังบงการให้กลุ่มคนร้ายหลายคนบุกไปสังหารคนที่เรือนปันเมื่อหลายปีก่อนจนพ่อแม่ของเสือกับปานฤทัยตายไปแล้วล่าสุดนะครับตัวเขาเองเนี่ยยังบุกมาถึงในเขตวังหลวงหวังสังหารเจ้าหลวงมิ่งฟ้าช่วยกันชิงนครเชียงสาดินว่าการปรากฏตัวขึ้นของผีป่อพรายเพชรเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าจับตามองคุณผู้ชมดูนี่ครับถ้าผีป่อพรายเพชรนะครับเคยเป็นผู้บงการควบคุมดูแลสั่งการในอดีตดินว่าเขาต้องมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคนฝั่งนี้หรือรู้จักเป็นอย่างดีมากๆนะครับทั้งมเหสีละอองแก้วอำมาตย์สอนแล้วก็พระยาคำแปงอันนี้เอาตัวเป้งๆนะที่ช่วยกันวางแผนสังหารเจ้าหลวงมิ่งฟ้าในคืนต้อนรับขบวนทูตพระเจ้ากรุงจีนแต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ย ผีป่อพรายเพชรต้องรู้จักกับพระยาคำแปงเพราะเป็นหนึ่งในคนร้ายที่บุกไปสังหารคนที่เรือนปันแม้ว่าจะปิดหน้าปิดตาแต่มันก็ชัดเจนด้วยแววตาว่าใช่เขาแน่ๆเช่นเดียวกันกับคนที่บุกไปจะสังหารพระสนมตองนวลบอดีก็น่าจะเป็นขุนขามลูกของพระยาคำแปงคือดิมกำลังจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันเพราะมีเป้าหมายเดียวกันครับก็คือการโค่นฝั่งตรงข้ามในสายของพระสนมตองนวลบอดีที่มีเจ้าฟ้าลั่นสามารถที่จะนั่งบัลลังก์เป็นเจ้าหลวงนครเชียงสาคนต่อไปได้นะครับถ้าพวกเขาทำสำเร็จ ก็จะสามารถช่วยดันให้เจ้าฟ้ารุ่งขึ้นนั่งบัลลังก์ได้เร็วขึ้นช่วยตัดกำลังคู่แข่งที่คอยคัดค้านเรื่องต่างๆที่มันอาจจะนำประโยชน์มาสู่พวกของตนได้ต่อไปจะได้ไม่มีอีกนะครับฉะนั้นดินว่าการปรากฏตัวขึ้นของผีปอบพรายเพชรด้วยตัวเองเนี่ยมันตอกย้ำว่าการครั้งนี้สำคัญมากๆนะครับคือลำพังแค่กลุ่มขอมดำจำนวนหนึ่งที่มีลูกปะทุมาปั่นป่วนที่เขตวังหลวงนะครับทหาร ก็เข้ามาช่วยกันต้าน รอบนี้ก็มีคุณพระต่างๆคุณพระสิงห์คำคุณพระกาวินไหนจะเสือที่ปลอมตัวมาเป็นเจ้าฟ้าลั่นซึ่งก็เก่งเรื่องการต่อสู้แล้วก็มีวิชาอาคมดินว่าเขาก็สามารถต้านได้ฉะนั้นผีปอบพรายเพชรก็จำเป็นที่จะต้องออกมาด้วยตัวเองนะครับคือดินว่าเขาเก่งมากถ้าเทียบกับ อำมาตย์สอนในเวลานี้ซึ่งก็ป่วยอยู่บ่อยเอาจริงๆนะเผลอๆนี่ยังรู้สึกเลยว่าเขาทั้งคู่มีความเชื่อมโยงอะไรกันบางอย่างด้วยซ้ำไปแต่เอาล่ะนะวันนี้นะครับดินว่าผีปอบพรายเพชรก็เป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่ง ดินไม่ได้บอกเองว่าเขาเป็นบอสนะแต่ว่าถ้าเราอ้างอิงจากอาจารย์หรือหลวงตาเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าผีปอบพรายเพชรเนี่ยเป็นผู้บงการเป็นตัวการเลย ฉะนั้นเขาคือบอสครับเขาคือตัวการใหญ่ เขาเก่งจนสามารถที่จะสามารถเข้าใกล้เจ้าหลวงมิ่งฟ้าได้นะแต่ว่าพระยาอินตาก็กำลังต้านอยู่ซึ่ง เฮ้ยเขาเก่งถึงขั้นที่ทำให้ทหารที่เหมือนจะตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาได้แต่นึกว่าเขาอาจจะประเมินต่ำไปนิดนึงตรงที่ว่า ตอนนี้นครเชียงสาไม่เหมือนเดิม เพราะแม่หญิงปานฤทัยที่เคยหายตัวไปลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับ พลังจิตลึกลับของเขาที่ติดตัว ซึ่งดินว่ามันแรงจนสามารถที่จะต้านทานหรือว่าสู้กับผีปอบพรายเพชรได้ ซึ่งตามภาพที่เปิดเผยออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าแม่หญิงปานฤทัยก็หยิบหอกออกมานะครับฟาดฟันต่อสู้กับทหารด้วยท่าทีสง่างามนะครับ แล้วก็กล้าหาญมากๆ และเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้หอกจะแทงไปที่ผีปอบพรายเพชรเนี่ยนะครับ จนถ้าเราสังเกตดูที่หน้าของผีปอบพรายเพชรก็จะเห็นว่าดูตกใจนะ ดูเหวอไปเลยนะ ดูเงือบไปเลยก่อนที่จะสลายหายไป เนี่ยดินว่ามันเป็นอะไรที่ผีปอบพรายเพชรอาจจะประเมินต่ำไป แต่ว่าการครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จดินเชื่อว่าไม่สำเร็จนะครับ เขาไม่สามารถที่จะสังหารเจ้าหลวงมิ่งฟ้าได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นดินว่า ละครฤทัยบดีช่อง7 HD ดูทีวีกด35ดินชวนดูสดด้วยนะ มันกำลังจะยิ่งเข้มข้นตรงที่ว่าความลับของแม่หญิงปานฤทัยจากที่มันเป็นความลับอยู่เนี่ยไอ้เรื่องพลัง หรือว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันกำลังจะถูกเปิดเผยโดยละเอียด ผีปอบพรายเพชรถ้าเราบอกว่าเขาเป็นบอสเป็นตัวใหญ่เป้งเลย พอรู้ความจริงตรงนี้เห็นว่าเขาไม่ปล่อย หรือคนที่ รู้ความลับอีกคนนึงก็คือชุม ซึ่งก็คงอยากจะได้พลังของแม่หญิงปานฤทัยอยากจะดูดตอนนี้ดินว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากแค่ดูดพลังของเสืออาจจะอยากได้พลังของปานฤทัยก็คงต้องตามตัว หรือมเหสีละอองแก้วนะครับกับพวกก็คงจะโกรธหนักมากที่แผนไม่สำเร็จเพราะผู้หญิงคนนี้ก็คงจะมีแต่คนอยากจะตามตัวนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะความลับทั้งหมดทั้งมวลมันจะถูกเปิดเผยออกมาพร้อมกับ ไอสิ่งที่มันเป็นปริศนาที่ในฝั่งของปานฤทัยกับเสือกำลังตามหาอยู่ว่าไอ้คืนนั้นเนี่ยตกลงที่มาที่ไปแบบละเอียดอ่ะโอเคผีปอบพรายเพชรคือผู้บงการคือตัวการเนี่ย จริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดเชิงลึกยังไงดินว่าจุดนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับและดินชอบมากเลยนะครับไอ้ฉากที่มีการต้านโดยคุณพระสิงห์คำคุณพระกาวินแล้วก็เสือซึ่งปลอมตัวเป็นเจ้าฟ้าลั่นนะครับช่วยกันออกมาสู้กับกลุ่มขอมดำที่ใช้ลูกปะทุนะครับปามาที่กำแพงในเขตของวังหลวงนะครับก็มีการสู้กันโอดินชอบเป็นการสู้ที่แบบว่าฟาดฟันกันสนุกสนานมากคือดินว่ามันเป็นการสู้ที่มันมีความสูสีจนคนดูจะลุ้นน่ะจะลุ้นว่าเอ้ยแล้วแบบมันจะยังไงคือในฝั่งของคือถ้าเราดูอ่ะ อยู่ในฝั่งของตัวร้ายนะครับมเหสีละอองแก้วอมาตย์สอนพระยาคำแปงผีปอบพรายเพชร เราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยไอ้ฝั่งตรงข้ามจริงๆมันรู้ความเคลื่อนไหวของเรานะฉะนั้นฝั่งเนี้ยก็คิดว่าเขาจัดเต็มแบบนี้แล้วนะครับมีกำลังขอมดำนู่นนี่นั่นแต่จริงๆไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งของคุณพระสิงห์คำคุณพระกาวินพระยาอินตาแม่หญิงปานฤทัยเองก็พอจะรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆจึงมีแผนนะครับเสือเองก็ดีสามารถที่จะตั้งรับได้มันเลยทำให้เราเห็นความสูสีในการสู้แล้วก็ลุ้นว่าเอ้ยแล้วแบบมันจะพลิกชนะกันได้ยังไงล่ะหรือว่าจุดนี้เนี่ยน่าสนใจเราติดตามไว้ด้วยกันนะครับและถ้าถามว่า ทำไปทำไมล่ะไอสิ่งที่เขาทำอยู่ไอฝั่งคนไม่ดีเนี่ยมันก็มีคำตอบในตัวมันเองอยู่แล้วด้วยการกระทำนะครับคนชั่วคนไม่ดีคนโลภอยากได้อยากมีฉะนั้นเราจะลุ้นและติดตามไปด้วยกันจนถึงบทสรุปจุดจบสุดท้ายของคนพวกนี้ว่าจะได้รับผลของการกระทำอย่างไรนะครับดินชวนลุ้นและติดตามไปด้วยกันกับละครฤทัยบดีนะครับดูสดทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:00 นทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 นะครับและคุณผู้ชมยังสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมกับทางทีวีได้ทางเว็บไซต์และแอป bugaboo.tv หรือว่าสื่อออนไลน์ของทางช่อง 7 HD นะครับคุณผู้ชม สำหรับเว็บไซต์แล้วก็แอป bugaboo.tv นะครับก็จะเป็นช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถใช้ดูละครฤทัยบดีย้อนหลังได้ทุกตอนด้วยนะครับและถ้าคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชอบวิธีการนำเสนอของดินนะครับแล้วก็ชวนดูละครไปด้วยกันคุณผู้ชมกดติดตามกับดินได้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีของผู้ชมทุกคนเราพบกันคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ